เปรียบเหมือนกุมารที่อ่อนนอนหงายถูกถ่านไฟด้วยมือหรือด้วยเท้าเข้าแล้วก็ชักหนีเร็วพลันฉะนั้น นะเนี่ยอาจารย์ก็เลยอธิบายว่าเหมือนเด็กที่ ทารกที่พระพุทธเจ้านะอธิบายเหมือนทารกที่ ระบบประสาทยังดีตัวเล็กๆถูกถ่านไฟด้วยมือหรือด้วยเท้าเข้าถูกไฟถูกความเดือดร้อน โอ้โหชักออกเลย เหมือนกันคนที่มีปัญญาดีก็เช่นเดียวกัน ระบบประสาทของปัญญาที่ดี โอ้โหพอจมอยู่ในทุกข์รู้ว่าจะต้องดิ่งลงไปในทุกข์แล้วโอ้ทุกข์เกิดแล้วรีบออกจากทุกข์ทันทีเลย รีบใช้ปัญญาชักชีวิตออกจากทุกข์ทันทีเลย อย่างนี้เป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็ตรวจสอบทั้งอันใหม่และอันเก่าใช่ไหมอันใหม่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นใดๆไหมใช่ไหมยังมีความอยากเรื่องใดไหมตรวจสอบอันใหม่ แน่นอนมันมีอันเก่าอยู่ด้วยอยู่แล้วล่ะเพราะกว่าจะมาเป็นอันใหม่ได้ต้องมีอันเก่าหนุนมาไหม มีใช่ไหม อ้าวกว่าเราจะมีกิเลสใหม่ตัวนั้นเรื่องนั้นน่ะ มันมีกิเลสเก่ามาด้วยไหมล่ะมันก็ต้องมีมาก่อนแล้วมันมาต่อยอดกิเลสใหม่นั้นไปอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันมีวิบากเก่าอยู่ด้วยไหมมันนี่อยู่แล้วเราวิบากเก่าแต่มันมีอยู่แล้วไม่ต้องคิดมากเลยวิบากเก่ามีอยู่แล้ว มันหนุนอยู่แล้ววิบากสิบเอ็ดประการอันเก่ามันก็เสริมหนุนมาอยู่แล้ว มันบวกอันใหม่อีกใช่ไหม เอออันเก่าเราก็เออรู้ว่าเราพลาดทำมาแล้วก็มันต้องมีอยู่แล้วก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป อันใหม่ล่ะตรวจสอบมันมีความอยากอันใหม่อยู่ไหมใช่ไหม แต่มีความอยากอันใหม่อยู่เป็นไง มันก็ มีอันใหม่ร่วมด้วยใช่ไหม อันเก่าเราไปกำจัดอะไรได้ไหมล่ะมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แต่อันใหม่เรากำจัดได้ไหมกิเลสทำได้ แต่จริงๆเรากำจัดกิเลสอันใหม่แล้วทำดีอันใหม่มันไปดันทั้งอันใหม่อันเก่าออกไปใช่ไหม ดันทั้งใหม่ทั้งเก่าออกไป นะเพราะฉะนั้นตัวอันใหม่นี่แหละมันมีความอยากอะไรอยู่ไหมล่ะอยากได้ดั่งใจหมายอันใหม่มีไหมมีไหม นะอยากได้ดั่งใจหมายอยู่มีปุ๊บกำจัดเลยใช่ไหม พิจารณาไตรลักษณ์ของ ความอยากของ กิเลสนี่แหละนะ พิจารณาไตรลักษณ์ของสุขลวงเลยที่มันอยากได้ดั่งใจหมายเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราของเราให้มันหมดอยากไปเลย ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีหมดอยากก็หมดทุกข์ไปเลยอันใหม่ หมดทุกข์แล้วเราก็ไม่ทุกข์แล้วแล้วก็ทำแต่ดีที่ทำได้ นะ เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก แล้วหมดทุกข์ปุ๊บจริงๆก็เป็นพลังเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามแล้วเป็นกุศลละซ้อนขึ้นไปทันทีเลย ได้บุญแล้วก็ได้กุศลซ้อนเข้าไปทันที ก็ดันวิบากดูดสิ่งดีเข้ามาดันวิบากร้ายออกไปทันทีเลยนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นะส่วนอันเก่าเราก็ นะเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเลย อย่างนี้เป็นต้น นะ ทั้งอันใหม่อันเก่าเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเลย แล้วก็ทำอันใหม่ให้ถูกต้อง อย่างนี้เป็นต้นก็พ้นทุกข์ไปได้ นี่แหละข้อปฏิบัติที่สำคัญเป็นเช่นนี้ นะ ถ้าอันใหม่เราปฏิบัติดีแล้วมันก็เลยแต่วิบากเก่าเท่านั้นแหละไม่มีอะไร นะที่มันจะถูกดันออกไป แต่ถ้าอันใหม่ยังปฏิบัติไม่ถูกต้องมันก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่านี่แหละรวมกัน นะแต่ถ้าอันใหม่ปฏิบัติถูกต้องเป็นไงมีอันใหม่ไหม มีทุกข์จากอันใหม่ไหมไม่มีมีแต่อันเก่าเท่านั้นนะ แต่มันจะมียังไงยังไงเราก็ปฏิบัติให้มันถูกใช่ไหมให้มันถูกมันก็ดันทั้งอันใหม่อันเก่าออกไปหมดนั่นแหละ นะ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้นนี้ญาณที่สี่เป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วนะนี่ญาณข้อที่สี่ นะคนทั่วไปทำไม่เป็นนอกจากอริยสาวกเท่านั้นแหละที่จะทำเป็น มีญาณปัญญาอันนี้โอ้เวลามีทุกข์เข้ามาเนี่ย จะปฏิบัติยังไงให้มันพ้นทุกข์นั้น ส่วนคนทั่วไปเป็นไงมีทุกข์เข้ามาส่วนใหญ่ทำทุกข์ทับถมตนทั้งนั้นแหละนะ ทุกข์ซ้อนเข้าไปโอ้ยกลัวจะ ทุกข์นี้จะไม่หมดไปกลัวมันจะเข้ามาอีกกลัวจะไม่หมดไปโอ้ยมีแต่ความกลัวความทุกข์ความทรมาน นะ แล้วก็ทำทุกข์ทับถมตนไปเรื่อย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  ทำผิดทำพลาดยิ่งโทษตัวเองไปเรื่อย ยิ่งคนอื่นพลาดก็โทษคนอื่นอีก ใช่ไหมคนอื่นพลาดก็โทษคนอื่นตัวเองพลาดก็โทษตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็หาแต่โทษทั้งนั้นแหละมันไม่สบายใจหรอก นะก็ทำทุกข์ทับถมตนไปเลย นะ โทษทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นไปเรื่อย ลามไปเรื่อยแต่ปุถุชนทั่วไปก็ไม่มีทางออก ไม่มีทางออก นะ ปฏิบัติอะไรไปมันก็วนอยู่แต่การ มากที่สุดก็ระงับทุกข์ได้ชั่วคราวระงับปัญหาชั่วคราวแล้วก็ไปปูดออกที่ใหม่ที่ใหม่สุดท้ายอันเดิมก็ เป็นปัญหาขึ้นมาอีกเหมือนเดิม เพราะทิฏฐิหรือทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจมันยังทิศทางเดิมคือ ได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจ แล้วมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ยังเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการ แก้ปัญหาแบบโลกโลกทั่วไปจึงไม่มีทางที่จะหมดปัญหาได้ อาจารย์จึงยืนยันเลยว่าการแก้ปัญหาโควิดหรือปัญหาใดๆในโลกแบบที่ไม่ได้ กำจัดกิเลสตัณหาไปเป็นลำดับลำดับนี่สุดท้ายแล้ว นะยังไม่สุดท้ายหรอกปัญหาต่างๆจะปูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อให้ระงับอันนี้ได้ชั่วคราวมันจะไปออกทางอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆปัญหามันจะมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายปัญหานี้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก สรุปแล้วปัญหาเดิมก็จะระงับชั่วคราวแล้วก็แก้ไม่ได้กลับมาเป็นอีกแล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้นแล้วมีปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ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 ในโลก ไม่ใช่แต่อาจารย์ยืนยันหรอกเพราะพระพุทธเจ้าอาจารย์ยืนยันตามพระพุทธเจ้าท่านพระพุทธเจ้ายืนยัน ยังไงก็เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ยืนยันเลยยังไงก็จะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดกาล เพราะฉะนั้นโควิดที่มานี่แหละ จะว่าไปนี่เขามาบอกสัจจะว่า ถ้าแก้ไม่ถูกทางปัญหาจะมากขึ้นไปเรื่อยๆถ้าแก้ไม่ถูกทางปัญหาจะมากขึ้นไปเรื่อยๆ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  เขามาบอกว่าวิธีไหนไม่ถูก ก็วิธีที่ปัญหามากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละไม่ถูก แล้วถ้าแก้ถูกทางปัญหาจะน้อยลงไปเรื่อยๆไม่ว่าปัญหาโควิดหรือปัญหาอื่นๆมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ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 ถ้ามันถูกทาง ถ้าถูกทางปัญหาต่างๆจะน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ สรุปแล้ววิธีที่ถูกทางคือ วิธีที่ปัญหาน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นแหละ ปัญหาโควิดปัญหาชีวิตน้อยลงไปเรื่อยๆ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 นั่นแหละคือวิธีที่ถูกทางซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าทางพุทธะนี่แหละ ทางอริยะโลกุตระ นี่แหละเป็นพุทธะแท้ ทางนี้ เอเสวมโคนท่านโยทางนี้ทางเดียวเท่านั้น ทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์ คือสัมมาอริยมรรคมีองค์แปดทางอริยะทาง โลกุตระนี้เท่านั้นแหละ และพระพุทธเจ้าก็พาพิสูจน์มาแล้ว พระโพธิสัตว์สาวกแท้ของท่านก็พาพิสูจน์มาในยุคนี้ก็พาพิสูจน์กัน แล้วก็เป็นเช่นนั้น ปัญหาต่างๆน้อยลงทุกมิติ โดยภาพรวมแม้จะยังมีปัญหาอะไรอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมปัญหาต่างๆจะน้อยลงเบาลงอย่างนี้เป็นต้น นั่นนี่คือสัจจะอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นนี่จะว่าไปจริงๆโควิดนี่เขา เป็นตัวชี้วัด เขา เป็นผู้ที่มาแสดงความจริง โควิดนี่เป็นผู้ที่มาแสดงความจริงว่า วิธีการใดแก้ปัญหา โควิดแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างแท้จริง และวิธีการใดแก้ไม่ได้อย่างแท้จริง เข้ามาแยกสองด้าน เข้ามาเปิดเผยความจริง สองด้าน เดี๋ยวคอยดูนะแม้แต่วัคซีนหรือยารักษานี่แหละ ที่เขาว่าเป็นที่พึ่งของเขามันเขาก็ต้องคิดว่าเป็นที่พึ่งของเขาเพราะว่าเขายังคิดพุทธะไม่ออกว่าพุทธะเป็นที่พึ่งของเขา ศีลวัคซีนนี่เขายังคิดไม่ออก นะ วัคซีนวัคสมดุลร้อนเย็นเนี่ยเขายังคิดไม่ออก นะวัคซีนวัคสมดุล เขายังคิดไม่ออก นะเขาจะคิดวัคซีนไม่ออก นะวัคพุทธะวัคซีนนี่เขายังคิดไม่ออกเขาคิดออกแต่วัคซีนเขาจึงคิดว่าวัคซีนเป็นที่พึ่งแล้วคอยดูไปนะถ้าเขาไม่เอาวัคซีนเขาเอาแต่วัคซีนสุดท้ายวัคซีน มันจะเสื่อมคุณภาพไป แค่นี่แหละแค่ความเครียดหนักๆหนักๆนี่วัคซีนลดคุณภาพลงไปเลย ไม่ต้องพูดถึงว่าบุหรี่หรือว่าสารที่เป็นพิษอื่นๆอื่นๆอาหารที่เป็นพิษอะไรที่เป็นพิษที่เข้าไปนะมันลดภูมิต้านทานทั้งนั้นแหละนะ ทุกอย่างอะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยมันลดภูมิต้านทานทั้งนั้น ความกังวล การผิดศีลวิบากร้ายแง่เชิงต่างๆมันจะลดภูมิต้านทานทั้งหมดเลย นะ ภูมิต้านทานจะลดไปเรื่อยๆจะวัคซีนจะหยูกยาที่เขาคิดมันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ เหมือนเหมือนกันกับที่เขาคิดวัคซีนคิดหยูกยาคิดหยูกยารักษาโรคต่างๆมาแต่เขาไม่ได้เอาวัคซีน ประสิทธิภาพของยาจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมีโรคแทรกซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆมันมีมาอยู่แล้ว มีมาอยู่แล้วจะยาแผนใดๆก็ตาม ถ้าไม่ได้มีวัคซีนประสิทธิภาพของหยูกยาจะลดลงไปเรื่อยๆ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  ของวัคซีนของหยูกยาก็ลดลงไปเรื่อยๆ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 นะหรือประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาต่างๆในโลกจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้าย ไม่มีฤทธิ์แล้วท้ายที่สุดก็ตีกลับเป็นร้ายในทุกอัน ท้ายที่สุดจะตีกลับเป็นร้าย ในทุกเรื่อง เพราะฉะนั้น วัคซีน นะวัคซีนสมาธิปัญญานี่แหละต้องวักเข้ามาในชีวิตวักเข้ามาวักเข้ามา วัคซีนสมาธิปัญญาที่ถูกตรงในวักเข้ามาในชีวิตนี่แหละเป็นที่พึ่งแท้ของชีวิตเป็นภูมิบันทานต่อโรคต่อภัยต่อปัญหาต่างๆที่ดีเยี่ยมที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ดีเยี่ยมที่สุดไม่มีสิ่งใดเทียมเท่าแล้ว น่า ดีเยี่ยมที่สุดเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดไม่มีสิ่งใดเทียมเท่า และจากพฤติกรรมใหม่นี่เนี่ยเป็นสุดยอดภูมิต้านทานที่ไม่มีทุกข์ใจไม่มีทุกข์กายไม่มีเรื่องร้ายมีแต่วิบากดียังดันทุกข์กายเรื่องร้ายที่เป็นวิบากเก่าให้เบาไปได้ด้วย เห็นไหมล่ะสุดยอดของภูมิต้านทานที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกที่ไม่มีสิ่งใดเทียมเท่า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าศีลกับปัญญาเป็นยอดในโลกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น นี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดในโลก ไม่น่าเชื่อว่ามีพฤติกรรมที่สร้างผลดีเยี่ยมที่สุดในโลกมีอยู่ คือศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรง ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นจนเกิดผลพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับนี่แหละ โอ้โหสุดยอดแห่งภูมิต้านทานที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก น่าที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นี่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะพระโพธิสัตว์พระอริยะก็เอามาปฏิบัติแล้วก็เปิดเผยให้มนุษยชาติได้รับประโยชน์ <coughs> นะ